Home ward เป็นไปได้ไหมสิ่งเหล่านี้คิดได้ไหมผมว่า R2R ทั้งนั้นเลยนะครับท่านต้องเลิกงานเก่าบางอย่างหาคนทำแทน ทำงานใหม่กับเครือข่าย ก็สาธารณสุขไม่ต้องทำเองหมดนะครับบางเรื่องผมว่ามีเมื่อกี้พี่ไก่ยกตัวอย่างชัดเจนแล้วจะหารถแทนที่จะเอาเงินเราก็เอาเงินอบจ.นะฮะทำงานใหม่โดยเครือข่ายด้วยซ้ำไม่ใช่กับเครือข่ายนะฮะบางอันเนี่ยเครือข่ายทำแทนเราเป็นไปได้ไหมไม่งั้นตายครับ ทำงานปัจจุบันต้องจัดลำดับความสำคัญแน่นอน ทั้งหลายทั้งปวงนี้ผมเติมบรรทัดสุดท้ายว่าวิจัย ตอบคำถามได้ใช่ไหม นะครับ วันนี้มาคุยเรื่อง R2R ทำงานประจำให้เป็นงานวิจัย เราลองมาเข้าใจคำว่า วิจัยอีกครั้งนะครับเข้าใจว่ารากศัพท์มันมาจากภาษาอังกฤษใช่ไหมฮะ research ก็ re บวก search ก็หาคำตอบใหม่ๆเพราะการทำงานเหมือนที่เรียนนะครับปัจจุบันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะ ผมมาที่เนี่ยตอนที่จัดเอชาติ โทษใช่เอชาติเมื่อปีที่แล้ว มีผู้แทนของ UNAIDS คนหนึ่งคุยกับผม นะครับก็บอกดร.สมศักดิ์ เนี่ยในช่วง10 ปีมาเนี้ยเรา ตอนแรกเขาพูดอย่างนี้ก่อนครับบอกเราโชคดีมากเลยนะ อยู่กับไอเนี่ยอยู่ในช่วง10 ปีนี้ผมถามบอกทำไมเขาบอก10 ปีมาเนี้ยโลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะฮะ ผมไม่ทราบจริงไม่จริงนะแต่เราลองนั่งนึกดูนะฮะ10 ปีนี้ถ้าเทียบย้อนหลังไปกับ50 ปีก่อน10 ปีนี้เนี่ย โลก10 ปีนี้มันเปลี่ยนแบบแทบจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะฮะ มันถ้าเรายังมัวนั่งคิด ว่าเราจะทำแบบตอนที่เราบรรจุ ไม่ทราบแต่ละท่านบรรจุเมื่อไหร่นะฮะ ผมก็บรรจุมา20 กว่าปีแล้ว ถ้าเราทำงานเหมือนตอนที่เราบรรจุเมื่อแต่ผมเนี่ยทำงานเหมือน20 กว่าปีก่อนสงสัยตายฮะ งานใหม่งานเก่าก็มีงานใหม่ก็มาแล้วยังทำด้วยตัวเองหมดตายแน่ๆผมคิดว่าต้องหาวิธีการใหม่ๆอันนี้ก็คือการวิจัย นะครับการมองหาวิธีการใหม่ๆมันกระบวนการวิจัยเป็นกระบวนการหาคำตอบให้ปัญหาเมื่อกี้ท่านอาจารย์มงคลพี่ๆอีกสองท่านก็บอกชัดเจนแล้วครับเราทำงานเจอปัญหาเนี่ยมันคงต้องหาคำตอบใหม่อันนี้คือการวิจัยนะฮะ เรามีวิจัยแบบง่ายๆก็ได้ยากๆก็ได้หลายแบบ ถามว่าบังเอิญโจทย์ของผู้จัดให้ผมไปบอกไอ้กรมควบคุมโรคทำอะไรบ้างเรื่องพวกนี้ ผมก็ไปแอบฝันฮะเกี่ยวกับงานวิจัยที่จะทำได้เนี่ยนะฮะ มันคงต้องวิจัยเรื่องที่มีประโยชน์นะฮะ วิจัยเรื่องไม่มีประโยชน์มันไม่รู้ทำไปทำไมก็คือแก้ปัญหางาน พัฒนางานได้ ผลงานวิจัยนั้นต้องมีคุณภาพ ไอ้คำว่ามีคุณภาพคืออะไรฮะไม่มากก็น้อยมันคงต้องมีการคิดทำบ้างนะฮะมีระเบียบวิธีบ้างง่ายๆเป็นไปได้ไหมเดี๋ยวผมจะมีกระบวนการนะครับที่กรมคิดสนับสนุน ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวจะมีคำตอบว่าเครือข่ายจะทำอะไร จริยธรรมงานวิจัยสำคัญมากนะครับปัจจุบันนี้ใครไปทำสุ่มสี่สุ่มห้านี่โดนฟ้องนี่แพ้อย่างเดียวนะฮะ ทำเป็นทีมเมื่อกี้หลายท่านพูดครับอย่าทำคนเดียวนะฮะ ตอนนี้ที่กรมเนี่ยใช้วิธีการทำเป็นทีมผมจะเรียนให้ทราบมีกระบวนการพัฒนานักวิจัยหน้าใหม่ ต้องมีระบบการสนับสนุนการวิจัยที่ดีอันนี้บังเอิญผมมีทีมเมื่อกี้ผมแอบเห็นแล้วไม่รู้ยังอยู่ป่ะนะฮะ ทีม KM ของกรมควบคุมโรคก็มานั่งฟังอยู่ในห้องนี้ด้วย เรามีสำนักงานจัดการความรู้ครับซึ่งเป็นเลขา คณะกรรมการส่งเสริมพัฒนางานวิจัยของกรมควบคุมโรค และเป็นเลขา Ethical Committee ด้วยของกรมควบคุมโรค เราก็มีระบบอย่างนี้นะครับที่กรมที่ทำกันอยู่ อันนี้คือความฝันของกรม กรมทำอะไรบ้างครับ กรมก็มากำหนด พยายามกำหนดนะครับ ตอนนี้โจทย์วิจัยพัฒนาคน มาเซตเรื่องระบบบริหารจัดการนะครับ การบริหารจัดการระบบ การบริหารจัดการตัวโครงการวิจัยเอง แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน อันนี้เป็นสิ่งที่กรมทำบังเอิญ เรื่องนี้ผมเป็นรุ่นพี่พี่แจ้ ผมเข้ามาที่กรมปีกว่าแล้ว พี่แจ้เพิ่งเข้าตามหลังผมมานะฮะ พี่แจ้หลงผิดแล้วฮะ ผมว่าผมคิดถูกนะที่เข้ามา คำถามการวิจัยที่น่าสนใจ เราก็บอกวิจัยต่อไปนี้มันต้องตอบโครงการสำคัญได้ ถ้าเรื่องการป้องกันควบคุมโรค อันนี้มองเฉพาะกรมควบคุมโรคนะครับ ต้องพัฒนามาตรการหรือนโยบายได้ พัฒนาแนวทางการให้บริการได้ พัฒนานโยบายการบริหารจัดการทิศทางได้ หรือแม้กระทั่งความรู้พื้นฐาน ทั้งหลายทั้งปวงนี้ตอนนี้กรมพูดคำเดียวครับ คำถามการวิจัยที่น่าสนใจกรมบอกต้องเป็น policy driven หรือเป็น policy link research ถ้าใครทำวิจัย คือเราอาจจะมียอมให้นะครับ วิจัยหน้าใหม่นิดหน่อย แต่ว่าโดยหลักเนี่ยเราบอกว่าเราจะมีการกันงบเลย กรมควบคุมโรคปัจจุบันนี้ได้งบวิจัยเป็นรายจ่ายอื่นนะครับ ตั้งเป็นงบวิจัยเลยปีละประมาณ 50 ล้าน เราบอกเลยเรากัน 10 ล้าน เป็นงบตอบคำถาม เรื่องของ policy เรื่องของนโยบาย อีก 40 ล้านนี่ก็จะมีเป็น policy link นะครับ แต่อีก 10 ล้านเนี่ยคือผู้บริหารบอกต้องทำเรื่องนี้ เป็น policy driven ต้องทำนะครับกำหนดกันมา ผมลงทีละข้อเรื่องพัฒนาคนฮะผม ค่อนข้างเห็นด้วยว่าปัจจุบันเนี่ยเราคงจะไปรอ โลกปัจจุบันไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ จะรอให้ทุกอย่างชัดแล้วทำเนี่ยมันไม่ทันละ มันแก้ปัญหาไม่ทัน เพราะมันต้องเรียนไปทำไป นะครับ ถ้าเรียนไปทำไปเนี่ยคนก็จะมีโอกาสได้พบปะกับระเบียบวิธีวิจัยใหม่ๆแล้วเยอะแยะเลย แล้วกรมอันนี้ผมเองนะฮะผมบอกทางสำนัก KM ว่ากรมอยากเห็นคนเก่ง 5 ด้านนี้ ที่มาช่วยกันทำเรื่องงานวิจัยของกรมให้ดีขึ้น เก่ง methodology เก่ง stat นะครับ เก่งในเรื่องเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข เก่งในเรื่องของ social science เมื่อกี้อาจารย์มงคลท่านก็กรุณาพูดถึง ตอนนี้เรามีแต่ physical นะฮะเรื่อง social science เรื่องอะไรเราก็ขาด policy research ที่กรมก็ยังขาดอยู่พอสมควรนะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ไม่ใช่กรมมีแล้วนะครับ แต่กรมจะมุ่งหน้าพัฒนาไปแบบนี้ แล้วที่ผมเรียนครับเรื่องระบบพี่เลี้ยง ตอนนี้กรมเซตระบบพี่เลี้ยงครับว่าถ้ามีคนที่ทำวิจัยใหม่ กรมจะมีพี่เลี้ยง คือบังเอิญกรมก็มีคนเก่งๆพอสมควรนะครับ ถ้าพูดไปอย่างพี่สุภมิตร พี่คำนวณนะครับ หลายๆท่าน พี่สุภชัยที่ทำวัคซีนเอดส์เราก็เชิญท่านเหล่านี้กับ รุ่นกลางมาช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ดูโครงการวิจัยให้น้องรุ่นใหม่ นอกเหนือจากตรงนั้นกรมเองก็ยังคิดในเรื่องของโครงการที่ทำ talent management นะครับ ก็เลือกคนเข้ามา แล้วเราบอกเลยว่าภายใน 10 ปีเนี่ย เพราะว่าเมื่อวานที่ไปกรรมาธิการนะฮะก็โดนถามนะครับบอกกรมควบคุมโรค ปัจจุบันก็มีคนเก่งเยอะ แล้วเมื่อก่อนยิ่งเยอะ ตอนนี้จะเกษียณไปหมดแล้วทำยังไง เราบอกเรามี talent ตรงที่ว่าโครงการนี้ 10 ปีเราจะสร้างหมอที่เชี่ยวชาญโรคต่างๆ 50 คน จะสร้างนักวิชาการที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องโรคต่างๆอีก100 คนให้ได้ภายใน10 ปีนะครับเพื่อจะสร้างมาทดแทนนี่เป็นระบบที่เราพัฒนาคนของกรม ระบบวิจัยของกรมนะครับกรมอย่างที่ผมเรียนชัดเจนไปแล้วว่าเรากำหนดว่ามีนโยบายการวิจัยเซตงบประมาณชัดเจนฮะแต่ละปีนี่ประมาณ50 ล้านอันนี้คือเฉพาะงบรายจ่ายอื่นนะครับแต่งบดำเนินงานเนี่ยที่เป็นงานวิจัยเล็กๆน้อยๆก็มีอีกที่อาจจะแบบไม่ได้ทำครบในเรื่องของ methodology ทั้งหลายก็มีนะครับ เรามีระบบการกลั่นกรองและพัฒนาโครงการวิจัยอย่างที่ผมเรียนครับ ปีนี้เนี่ย ตอนนี้เรามีรายชื่องานวิจัยปีหน้าครบหมดแล้วประมาณนั้นนะฮะเพราะว่าคณะกรรมการพัฒนางานวิจัยนี่เขาคิดไว้ละ คุณต้อง submit มาก่อนว่าคุณจะทำอะไรปีหน้าตอนนี้มีละเราเริ่ม develop protocol งานวิจัยกันละ แล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการการวิจัยเนี่ยพอเรา approve protocol เนี่ยนะครับเรามีเรื่องของ monitor คือ การไปตามดูด้วยคุณทำวิจัยได้ตามแผนไหมแต่เราไม่ได้ไปหมดนะครับก็ไปสุ่มโดยคณะกรรมการงานวิจัยเนี่ยเขาไปตามดู ว่างานวิจัยนั้นเป็นไปตามแผนไหมมีการละเมิดสิทธิ หรือผิดจริยธรรมตรงไหนไหม คณะกรรมการเคย ขอให้เลิกทำวิจัยกลางคันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดปีที่แล้วอย่างน้อยเนี่ย2 โครงการของกรมเนี่ย เพราะว่าไปทำเกินจากที่ได้รับอนุมัติไป นะครับนี่เป็นการ M&E ที่ทางกรมทำ แล้วก็การนำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบทีหลังว่ามีเรื่องอะไรยังไงบ้างอันนี้เป็นระเบียบวิธีเป็นระบบวิจัยที่เราทำ จริยธรรมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับผมขออนุญาตมาใส่ไว้นิดหนึ่ง ยังไงก็ตามเนี่ยเรื่องพวกนี้ถ้าท่านไปทำเรื่องเกี่ยวกับคนเมื่อไหร่ ผมไม่ลงในรายละเอียดที่ว่ามันเป็นเกณฑ์หลักกฎหมายหลักสากลอะไรยังไงแต่ต้องพึงระวังครับเรื่องพวกนี้ ผมไม่ทราบว่าจะฝันมากไปไหมว่าถ้าเราจะสามารถมี ethical committee ที่กระทรวงสามารถผ่องถ่ายงานลงไปไม่ได้อยู่เฉพาะส่วนกลางอาจจะเป็น ethical committee ของเขตเองไม่รู้นะฮะว่าจะเป็นไปได้ไหม มี18เขตถ้าทำอย่างนั้นได้เนี่ยผมว่ากระบวนการที่ approve protocol เหล่านี้จะง่ายขึ้น ซึ่งอันนี้อาจจะต้องโยนกลับไปให้สป.ช่วยกันคิดเหมือนกันแต่ที่กรมเนี่ยกรมทำแล้ว นะครับ การจัดการโครงการวิจัย ผมอยากเรียนอย่างนี้ครับ เราพยายามบอกคนที่กรมนะครับว่า เราไม่อยากให้คุณทำงานวิจัยแบบงานประจำ คือเรียนตรงๆพอบอกว่างานประจำใช่ไหมฮะมันก็ ทุกคนก็จะคิดว่าไปเรื่อยๆ แล้วบอกอย่าทำงานวิจัยให้เป็นงานประจำแต่ขอให้พัฒนางานประจำให้เป็นงานวิจัยเหมือนเมื่อกี้พี่ไก่พูด นะครับ รู้ว่าได้เลือดไม่ครบมันจะต้องทำยังไงก็ไปพัฒนาตรงนั้นพัฒนางานประจำให้เป็นงานวิจัยน่าจะดีกว่า นะครับแล้วก็การจัดการงานวิจัยนี่ก็เพื่อให้งานวิจัยนั้นมีคุณภาพ นะครับ การจัดการงานวิจัยก็เพื่อให้กิจการ ตอนนี้ กรรมการของกรมดูเรื่องพวกนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับตอนนี้โปรโตคอลต้องเข้ามาละ จะถูก approve ละถ้าไม่ approve ต้องไปแก้เล็กๆน้อยๆ จะเป็นการที่ทำให้ ข้อมูลงานวิจัยเหล่านั้นเมื่อออกมาเนี่ยมีคุณภาพได้จริงๆนะครับและสามารถทำไปตามแผนได้ โครงสร้างพื้นฐานสำคัญนะครับ ผมเองก็เคยอยู่จริงอยู่กับพี่ไก่นั่นแหละที่อุบลนานนะฮะ แต่ว่าผมอยู่ที่สำนักงานป้องกันควบคุมโรค ผมคิดว่าในส่วนต่างจังหวัดเนี่ย อาจจะขาดในข้อนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ ผู้รับผิดชอบในส่วนต่างๆของระบบวิจัยชัดเจน อันนี้โรงพยาบาลศูนย์ บังเอิญที่โรงพยาบาลศูนย์อุบลเนี่ยมีระบบค่อนข้างดี ผมคิดว่าโรงพยาบาลศูนย์จะได้เปรียบเพราะมีบุคลากรค่อนข้างเยอะทำยังไงดี ถ้าผมจะขออนุญาตนะคือโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยต้องรวมกันเป็นเครือข่าย หรือท่านสจฮะนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด อาจจะต้องคิดเรื่องพวกนี้ แล้วก็เซตระบบขึ้นมา ท่านวอได้ไหมช่วยเป็นหลักในเรื่องของการเซตเรื่องพวกนี้ ต้องมีหน่วยที่จัดการงานวิจัยครับ ถ้าในจังหวัดเนี่ยนะฮะมีการ co กันแล้วทำเรื่องพวกนี้ดีๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปได้ เซตทรัพยากรนะครับ มีหลายเรื่องครับ ห้องสมุด หนังสือวารสาร นะครับ ที่กรมเนี่ยเคยบอกว่าเราน่าจะมีการไม่ทราบพวกท่านทราบใช่ไหมตอนนี้ถ้าท่านจะไปดาวน์โหลดเอกสารอ้างอิงนะครับ จาก Lancet หรือจากอะไรมาท่านต้องเสียตังค์นะ ไม่ใช่ถูกๆด้วยนะครับ แล้วเราก็เคยคุยกับทางสวรสเนี่ยผู้จัดงานเนี่ยนะครับที่กรมเคยคุยบอกเดี๋ยวกรมจะมาช่วยจ่าย รู้สึกจะมีระบบของ Cochrane Library ต้องจ่ายปีหนึ่งนี่หลายแสนนะครับ ท่านทราบไหมมันถ้าแต่ละจังหวัดสมัครไม่คุ้มแน่ และคนไปใช้น้อย มันจะมีกระบวนการรวมกันยังไงนะครับ ที่ไปทำเรื่องพวกนี้ ให้ access ต่องานวิจัยที่เป็นนานาชาติด้วย ถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังคิดว่าไม่ถึงที่พื้นที่ก็พยายามฟอร์มกัน แล้วก็ access กับห้องสมุดที่เป็นอะไรฮะที่คิดว่า มีคุณภาพของมหาลัยหรือของกรมต่างๆ เป็นไปได้ไหม จังหวัดหรืออำเภอต้องหาที่ปรึกษานะครับ ผมเท่าที่เคย contact มา ผมก็ทราบดีว่าในเรื่องพวกนี้ท่านอาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้าง เครื่องไม้เครื่องมือเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าไม่ขาดละเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่องแลบเรื่องซอฟต์แวร์ไม่มีปัญหา นะครับเรื่องคลินิกเรื่องผู้ป่วยนี่จริงๆที่พื้นที่มีเยอะนะครับ แต่ว่าเรื่องห้องสมุดเรื่องหน่วยวิจัยเรื่องอะไรเนี่ยผมคิดว่าต่างจังหวัดอาจจะต้องมานั่งคุยกันอีกเยอะ ผมคิดว่าปัญหาของงานวิจัยเท่าที่วิเคราะห์ดูนะครับ อันนึงเนี่ย คือที่ใส่ question mark นี่ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ วิจัยเพราะว่าต้องเป็นชำนาญการพิเศษ และต้องมี paper โอเคไม่ผิด แต่ อย่าเป็นประเภท ผมเคยคุยกับมหาลัยฮะมหาลัยเขามีประเภท สอหยุด เคยได้ยินไหมฮะ เขาทำวิจัยแบบสอหยุด คือตอนเป็นอาจารย์ก็ทำเป็นผอสอ พอเป็นผอสอก็ทำ paper เป็นรอสอ แต่พอเป็นรอสอปุ๊บพอเป็นสอหยุดทำวิจัย เพราะว่าได้สอแล้ว เขาก็เลยเรียกสอหยุดทำวิจัยแบบสอหยุด ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่างานวิจัยมันต้องทำเพื่อแก้ปัญหา แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำงานเราต้องมีปัญหา นะครับ เพราะฉะนั้นวิจัยเพราะอยากก้าวหน้าไม่ผิดนะครับ แต่อยากเป็นแบบสอหยุดนะฮะต้องขออนุญาตขอตรงนั้น รีไซเคิลโจทย์วิจัยเนี่ยนี่เจอบ่อยครับ เห็นคนนั้นทำเรื่องนี้ก็เอามาทำบ้าง โดยไม่ได้ดูว่าจริงๆคำตอบมีอยู่แล้ว นะครับ ยกเว้นบริบทคนเป็นคนละอย่างเนี่ยไม่ว่ากัน นะครับ วิธีวิจัยที่ไม่ได้มาตรฐาน เมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น scientific หรือ ethic ก็อาจจะมีปัญหาในอนาคต ทำงานวิจัยเหมือนทำงานประจำอีกครั้งนะครับ ถ้าทำงานวิจัยเหมือนงานประจำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้คุณภาพ แต่เราต้องทำงานประจำให้เป็นงานวิจัย สิ่งที่ผมพยายามเน้นตรงนี้ และอย่าวิจัยคนเดียว ผมว่าไปไม่รอด โดยเฉพาะถ้าท่านอยู่อำเภอ ยิ่งน้องที่อยู่รพสตอยู่ตำบลเนี่ยยิ่งยากใหญ่เลย เพราะเวลาทำเนี่ยคิดทำได้ อีตอนคิดเนี่ยมันต้องคิดคนเดียวก่อน แต่หาพวกฮะหาพวกหาที่ปรึกษา แล้วเราจะพัฒนาเรื่องพวกนี้ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้ ผมยกตัวอย่างแล้วกันว่า จริงๆมันกลับไปกลับมาได้นะครับ Routine to Research Research to routine ผมเองเคยทำตอนที่อยู่ที่สคร7ฮะ อันนี้เป็นบังเอิญผมทำเรื่องวัณโรคมานาน 20 กว่าปี ผมก็มานั่งดูครับ ขอโทษทีข้างล่างแกน x ใช่ไหมฮะไม่มีปีนะครับ ผมมานั่งดู การทำงานเรื่องวัณโรคเนี่ย ผมก็พบว่าที่เขาบอกว่าประเทศไทยไม่สามารถทำเรื่องของ success rate สีเหลืองนะครับ ถึง 85%เนี่ยนะครับ ในช่วงนี้ที่ผมดูเนี่ยไม่ถึง เอ๊ะเพราะอะไร เราพยายามกด default นะฮะ กดขาดยาไปแล้ว เหลือไม่ประมาณสัก 7-8%แต่ตรง death เนี่ยเรากดไม่ลงฮะ มันอยู่ที่ประมาณ 10%ผมก็ขอให้คนของผมไปนั่งดูว่าไอ้ที่ตาย 10%นี่ตายจากอะไร ครึ่งหนึ่งตายจาก HIV ครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็จะมีครึ่งหนึ่งสูงอายุบ้างเบาหวานบ้างอะไรต่อมีอะไรบ้างรวมกัน แต่ครึ่งหนึ่งเลยเนี่ย HIV เราก็เลยบอกเลย เราต้องทำอะไรเกี่ยวกับ HIV แล้ว ผมก็ไปรีวิวดูซินะครับว่ามันมี paper อะไรยังไงบ้าง แล้วก็เอามาทำจากต่างประเทศนะครับ ส่วนหนึ่งว่าอ๋อถ้าอย่างนี้เนี่ยคนไข้ TB เนี่ยถ้าเราเจาะ HIV คือที่ตายเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้ยาต้านไวรัส นะครับก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องรู้ status ของ HIV ใช่ไหมครับว่าเขาบวกหรือลบในคนไข้ TB เราก็บอกถ้างั้นคนไข้ TB ทุกคนเราเจาะ HIV ได้ไหม อันนี้เป็นข้อมูลที่โชว์นะครับที่เราพยายามทำกันมาว่าโอเค เราก็ทำ VCT เจาะเลือดทำ HIV testing รู้ว่า HIV positive เท่าไหร่นะครับ total TB HIV positive ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็จะรู้ข้อมูลประเทศจะมีนโยบายออกมา แล้วปรากฏว่าจากงานนี้ครับพอสรุปออกไปจริงๆ ตอนนั้นก็ต้องขอบคุณทาง TUC นะครับศูนย์ความร่วมมือทางสุขไทยสหรัฐที่เขาให้สตังค์มาทำเรื่องพวกนี้ แล้วเราก็เสนอกลับไปที่สำนักวัณโรคว่าเรื่องพวกนี้ต้องกำหนดละ ก็เป็นที่มาว่ามีการกำหนดเขียนในเรื่องของนโยบาย guideline เรื่องการทำงาน TB HIV มาได้เพราะเรื่องนี้ฮะดูจากงานประจำทำไมวัณโรคตายเยอะมัน